สวัสดีครับ กลับมาคุยกับพี่อีกครั้งนะครับ เจอกันทุกวันตอน เจ็ดโมงเช้านะ นี่คือซีรีส์การออกแบบชีวิต ช่วงนี้เธอรู้สึกเหมือนพี่ไหม เปิดฟีดข่าวไปทางไหนก็เจอแต่ข่าว เอ ไอ ChatGPT เขียนโค้ดไวกว่าโปรแกรมเมอร์ เก่งกว่าคน วาดรูปสวยกว่าศิลปิน หรือแม้แต่ เอ ไอ ที่เริ่มทำบัญชีและวิเคราะห์หุ้นได้แม่นกว่ามนุษย์ หลายคนเริ่มกลัว เพื่อนพี่ที่เป็นวิศวะหรือทำงานสาย tech เนี่ยเริ่มคุยกันเครียดๆแล้วเว้ย เฮ้ย อีก ห้า ปีอาชีพพวกเราจะยังอยู่ปะวะ หรือเด็กจบใหม่รุ่นนี้จะเอาอะไรไปสู้กับหุ่นยนต์ในอนาคต ในฐานะที่พี่จบวิศวะคอมมานะ พี่เข้าใจการทำงานของ เอ ไอ เว้ย เอ ไอ เนี่ยมันคือ super logic ที่มันประมวลผลข้อมูลมหาศาลได้ในเสี้ยววินาที เรื่องตรรกะ เรื่องการคำนวณ เรื่อง Data เราแพ้มันราบคาบเลยนะ ยอมความ ยอมรับความจริงดีกว่า คือเราสู้มันไม่ได้อยู่แล้ว แต่ แต่ แต่ท่ามกลางวิกฤตเนี่ยมันมีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างหนึ่ง พื้นที่ที่ เอ ไอ พยายามจะเลียนแบบยังไงก็ทำได้แค่เปลือก และนี่คือพื้นที่เดียวที่ทำให้เธอกลายเป็นบุคคลที่ไม่มีใครมาแทนได้ ไม่ว่าจะในบริษัทหรือในธุรกิจส่วนตัว สิ่งนั้นคือความเป็นมนุษย์ หรือ human touch วันนี้พี่อยากชวนเธอวางมือถือลง วางความกลัวเรื่อง เอ ไอ ลงก่อน แล้วหันมาอัปเกรดซอฟต์แวร์ตัวเดียวที่จะทำให้เธอรอดและรวยในยุคหน้านั่นคือทักษะการเข้าใจคน พี่สังเกตเห็น pattern หนึ่งที่น่าตกใจนะ คนรุ่นเราเนี่ย Gen Y พี่เนี่ยปลาย Gen Y เนาะ หรือน้องๆ Gen Z เนี่ย ถูก train มาให้เก่งเรื่อง hard skill เราเก่งภาษา เราเก่งตัดต่อ เราเก่งยิง ad เราเก่ง Excel แต่ทำไมหลายคนพอต้อง present งานให้เจ้านายซื้อไอเดียกลับทำไม่ได้ พอต้องคุยกับลูกค้าปิดการขายไม่ได้ หรือพอต้องคุยกับแฟนกลับทะเลาะกันบ้านแตก เพราะเราพยายามใช้ logic ไปคุยกับสิ่งมีชีวิตที่ run ด้วย emotion เนี่ยครับ มนุษย์ไม่ใช่คอม คอมพิวเตอร์เนี่ย input A มันจะได้ input B เสมอ แต่มนุษย์เนี่ย input คำพูดเดียวกันเนี่ย ถ้าพูดตอนเขาอารมณ์ดีเราอาจจะได้คำชม แต่ถ้าพูดตอนเขาโมโหเนี่ยเราอาจจะได้คำด่า คือระบบปฏิบัติการของมนุษย์เนี่ยมันซับซ้อนกว่าคอมเนี่ยเป็นล้านเท่า พี่เองเนี่ยตอนเรียนจบใหม่ๆนะ เคยตกหลุมพรางนี้เหมือนกันนะ คือพี่คิดว่าความถูกต้องคือที่สุด คือถ้าเราถูกเนี่ยอีกฝ่ายต้องยอมรับ แต่ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยความถูกใจมาก่อนความถูกต้องว่ะ ถ้าเขาไม่ชอบขี้หน้าเราเนี่ยต่อให้เราพูดถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ไม่ฟัง ในโลกยุคใหม่ที่หาข้อมูลได้ฟรีใน Google คนเขาไม่ได้ต้องการข้อมูลจากเธออีกต่อไป เขาหาเองได้ แต่สิ่งที่เขาโหยหาและยอมจ่ายแพงๆให้ได้มาคือความเข้าใจหรือ empathy เขาอยากรู้ว่าคนที่นั่งตรงหน้าเนี่ยเข้าใจความเจ็บปวดของเขาจริงๆไหม จากประสบการณ์ที่พี่ไปเรียนเรื่องการสะกดจิตบำบัดและจิตวิทยาเชิงลึกมานะ พี่ค้นพบความลับข้อหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตพี่จากหน้ามือเป็นหลังมือ ความลับนั้นคือการฟัง คนส่วนใหญ่ในโลกไม่ได้ฟังเพื่อเข้าใจหรอก แต่เพื่อเตรียมจะสวนกลับ ในหัวเราจะคิดตลอดว่าเดี๋ยวฉันจะพูดอะไรต่อดีนะ เดี๋ยวฉันจะสอนมันยังไงดีนะ นั่นไม่ใช่การฟัง มันคือการรอคิวพูด การฟังชั้นสูงหรือ deep listening คือการฟังให้ได้ยินสิ่งที่เขาไม่ได้พูด ฟังให้ได้ยินความกังวล ความกลัว ความต้องการลึกๆของเขา เหมือนพี่เป็นวิศวะเนี่ย พี่ไม่ได้มองแค่หน้าจอ error ว่ามันเกิดโค้ดอะไร แต่พี่ต้องรู้ว่าใน error นั้นโค้ดมันอยู่บรรทัดไหนวะ บั๊กมันอยู่ตรงไหน หรือ Data ตัวไหนที่มันพัง ถ้าเธอฝึกทักษะเนี้ยได้นะ เธอจะมีพลังอำนาจมหาศาลเลย เธอจะขายของได้โดยที่ลูกค้าเป็นคนขอซื้อเอง เพราะเขารู้สึกว่าเธอเข้าใจปัญหาที่เขาพูดไง เธอจะกลายเป็นหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานที่ใครๆก็รัก เพราะอยู่ใกล้เธอแล้วเขารู้สึกมีตัวตน ในวันที่ เอ ไอ ตอบคำถามได้ทุกอย่างการมีคนคนหนึ่งที่พร้อมที่จะรับฟังโดยไม่ตัดสินกลายเป็นของหายากระดับ rare item เลยนะ และตามหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยอะไรที่หายากสิ่งนั้นย่อมมีมูลค่าสูงมากๆ พี่อยากให้เทคนิคง่ายๆสามข้อที่เธอจะเอาไปใช้ได้เลย วันนี้ไม่ว่าจะกับเจ้านายลูกค้าหรือแฟน ข้อที่หนึ่ง eye contact and presence คืออยู่ตรงนั้นจริงๆ เวลาเราคุยกับใครเนี่ยเราลองวางมือถือแล้วคว่ำหน้าจอลงได้ไหม มองตาเขา บอกเขาทางทางภาษากายว่า เฮ้ย ตอนนี้โลกทั้งใบของฉันคือเรื่องที่เธอกำลังเล่า พอกันทีกับไอ้ประเภทที่ว่า ฟังอยู่ แต่แชทไปเรื่อยแต่หูก็ได้ยินจริงๆนะ คนจะรู้สึกว่าเธอไม่ได้ฟัง เชื่อไหม ทำแค่นี้เธอก็ชนะใจเขาไปครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะคนยุคนี้สมาธิสั้นกันหมด ข้อที่สอง shut down the judge คือปิดสวิตช์ผู้พิพากษา คือตอนฟังเนี่ยอย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าทำไมถึงคิดแบบเนี้ยวะโง่จัง ให้เปลี่ยนมาเป็นความสงสัยใคร่รู้แทนได้ไหม ถามตัวเองว่า เฮ้ยทำไมเขาถึงคิดแบบเนี้ย เขาไปเจออะไรมา เปลี่ยนจากการจับผิดเป็นการพยายามทำความเข้าใจดูดีไหมครับ ข้อที่สาม reflect หรือสะท้อนกลับ ก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรไปเนี่ย ลองทวนสิ่งที่เขาพูดดูสั้นๆ ที่เธอพูดมาเนี่ย หมายความว่าเธอรู้สึกกังวลเรื่องนี้อยู่ใช่ไหม การกระทำแบบนี้เหมือนการเช็คอะ เหมือน handshake อะในระบบ network อะ เพื่อให้แน่ใจว่าเฮ้ยสัญญาณที่มันส่งมากับที่เรารับเนี่ยมันตรงกันสอดคล้องกันได้ แค่สามข้อเนี่ยถ้าเธอทำได้นะ เธอจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบรุนแรงมากๆเลย คนจะอยากอยู่ใกล้เธออยากทำงานกับเธออยากมอบโอกาสดีๆให้กับเธอเพราะเธอคือ safe zone ที่หายากในโลกอันวุ่นวายนะ สุดท้ายเนี่ยพี่อยากจะบอกเธอว่าอย่าไปกลัว เอ ไอ เลย เอ ไอ มันเก่งแต่มันไม่ได้มีหัวใจ มันร้องไห้ไม่เป็น มันกอดใครไม่ได้ และมันไม่เข้าใจความเจ็บปวดของการเป็นมนุษย์ ยิ่งโลกก้าวหน้าไปในทางเทคโนโลยีมากขึ้นเท่าไหร่ ความโหยหาความสัมผัสทางใจก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น และนั่นคือโอกาสของพวกเรา คนที่ฝึกฝนเรื่อง inner และ soft skill ถ้าเธอเก่งงานแล้ว อย่าลืมเจียดเวลามาฝึกเรื่องคนด้วยนะ เพราะความสำเร็จ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในชีวิต มาจากความสามารถในการเชื่อมโยงกับมนุษย์ด้วยกัน เริ่มฝึกเป็นผู้ฟังที่ดีตั้งแต่วันนี้ แล้วเธอจะพบว่าโลกใบนี้ใจดีกับเธอมากขึ้นเยอะเลย ใครที่ลองเอาไปใช้แล้วได้ผลยังไง หรือเจอสถานการณ์ที่คุยกับคนยากๆ แล้วไม่รู้จะรับมือยังไง ลองมาพิมพ์แชร์กันเอาไว้หรือถามพี่ได้นะ เรื่องวิศวะอาจจะคุยได้ไม่ยาวเท่าไหร่จำไม่ค่อยได้ แต่เรื่องคนเนี่ยพี่คุยได้ทั้งวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ